วันนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนาไอ้หนุ่มไวไฟปี 49 สภาพ ใช้ได้เพิ่งเปลี่ยนก้อนตัวเดินใหม่นะครับยังไม่ประกอบ นี่ตัวเดินเก่าวางอยู่นี่ เปลี่ยนตัวเดินใหม่ เลี้ยวเลี้ยวขัดขัดไม่แรงเราก็เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้เครื่องใหญ่นะครับ เครื่องฮีโน่ EM 100 220 แรงม้า ใหญ่มาก ได้ปีละ100 ไร่ โฮเซอร์พอใช้ได้ สภาพ พร้อมขายด้วยนะครับคันนี้ พร้อมขายด้วย
หายด้วย ผมไปทำไม
ปากเปลี่ยนใหม่ ปากไทยเจริญ ปากไทยเจริญการช่างนะครับ
เป็นจานค่ะ
หรือออกใหม่ เกษตรไอ้หนุ่มไฟ ปี 49น่าเก่ง ใช่แล้วครับพื้นที่จอดครับแคบ
แค่ข้างมันเบิ่งเบิ่ง แค่มันหนอน
เป็นตัวเดินไฮดาร์นะครับตัวนี้เป็นตัวเดิน
หนอนนี่
แมคโคร ปั๊มก็
กูให้
นี่เลยครับปั๊มแฝด ปั๊มแฝดปั๊มแฝดเลย น่าจะมากับ เกษตรพัฒนาเลยนะครับ
ชื่อสายวังนี่เบิ่งเบิ่ง ชื่อสายวังนี่เบิ่งเบิ่ง ชื่อมาสายเบิ่งเบิ่ง